ทำไมไม่ใส่บราคะ กำลังจะใส่ค่ะ ดูเลย ดูแง่ จีนี่มากแม่ กางเกงตัวนี้ชอบมาก สะดุดนะแม่ เออ เวลาลุกขึ้น เวลาลุกขึ้นมันลุกขึ้นยากลูก สาวน้อยในโรงแก้ว อีดอก กูเกลียด ม้วนหลังโชว์หน่อยแม่ นี่เดี๋ยวก่อน กูว่าแม่นกายกรรมวางเจ้านะสู ปกปิดเล็บเดิม เล็บเดิมของเบียร์ เล็บเดิมของเบียร์มันเป็นคนที่เล็บ เนื้อเล็บอะมันเป็นสีดำ ไปแล้ว อน ป๊อปอีเด็กเวร เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ อีป๊อปมึงนี่นะ อีเด็กเหี้ย เดี๋ยวก่อนกูหาก่อน มึงก็อย่าเพิ่งเร่งกูดิสู โอ้ ไปละ กระเทยที่เข้ามาปั่นออกกำลังกายดูแต่ชายแท้ เชิดอะ เหี้ยมาก ตั้งแต่เจ๊ไปชลบุรีไม่มีลูกค้าเลยค่ะ อะไรอะ ลูกค้าอะไรอะ ไออูม มึงอย่าเลว อะไรอะ เจ๊ทำไมไม่ไลฟ์ยาวเหมือนก่อน อยากดู โอ้ กูต้องทำแดกนะสู สู ลุคแท้ไม่จำเป็นต้องสวยมาก แล้วพี่เบียร์เป็นคนที่ 3 ทุ่มสวดมนต์นอน จะไม่ยุ่งกับเรื่องเพศเรื่องโลกีใดๆเลย พี่เบียร์เกลียดมาก ดูได้ เช็คได้ เช็คได้ ฉันเป็นคนที่ธรรมะธัมโม ใครอย่ามาพูดเรื่องนี้กับฉัน ฉันไม่ชอบ เรื่องเซ็กส์เรื่องลามก ฉันไม่ชอบ ฉันเกลียด ฉันเอืออย่างเงี้ย ฉันเป็นคนที่ไม่ชอบเลย ฉันเป็นคนไม่มีอะไรเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันเป็นคนไม่มีนะ ทวิตเตอร์ฉันไม่มี <laughs> ฉันไม่มีนะ หวี ฉันไม่มี ไม่มีทวิตเตอร์ฉันนะไม่มีเลย ฉันไม่มี ใครจะมา อี ใครอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ฉันฟ้อง 25 ล้านเลยแหละ จริง กับเรื่องแบบเนี้ยฉันไม่ได้เลยแหละ ฉันอ่อนไหวมาก เจ๊ปลอมมาก พี่เบียร์เหมือนปลอมเหรอลูก ถ้ากูเป็นโอเนอร์เป็นก็ เจ๊เมื่อวานคนเยอะไหม มาก ดูเสร็จตำแจ่ว <laughs> กูเกลียดอีได้ เห็นไม่ได้ใช่ปะ <laughs> กูเกลียดตำแจ่วอีดอก เออ ปูปลาร้าสามครกไปเลย ใส่พริกไปเลย 10 เม็ด ของแท้จะแบบ ใครวะ เมื่อคืนหลับไปเจออะไรแปลกๆ ไหม ลากยาวไปเลย ลากยาวไปเลยจ้า อุ้ย จ๋าป้า
ไข่ต้ม
อะไรนะ
เอาข้าวแล้วเอาขนมถังแตกมาให้กินด้วย
ไหนอะ อ๋อ จริงเหรอป้า ขอบคุณค่ะ
ต้องไหว้ป้า
ป้าแม่บ้านน่ารักมาก
เออ
ป้าทำไข่ต้มมาให้หนูใช่ไหม
ใช่ เย็นๆ จะทอดปลาไว้ให้
ทอดปลาไว้ให้ อ่ะ ป้า เอาเนี่ย เดี๋ยวก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวไปซื้อ จ้า
เราจะซักผ้า
ซักผ้าเนี่ยป้า ซักผ้านี่หนูก็ได้ อันนี้เนี่ย เดี๋ยวช่วยแขวนผ้าให้หนูหน่อยนะป้านะ อันนี้ไปซื้อ เอาไปซื้อ
น้ำมัน
เออ ซื้อน้ำมันแล้วก็กินอะไรนั่นแหละป้า
เดี๋ยวเย็นมาแขวนได้ไหม
ได้ค่ะ เย็นก็ได้ค่ะป้าขา เดี๋ยวหนูไปขายของ
ไอ้ผ้าไปปั่น
ปั่นผ้าให้พี่เอกด้วยนะ
เขาบอกว่าไม้แขวนเสื้อไม่มีต้องไปซื้อ
ไม่ พับให้หนูก็ได้ พับให้หนูก็ได้ เอาผ้าเนี่ยพับให้หนูเลย เนี่ย เดี๋ยวเสื้อผ้าพับ พับ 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 พับนี่เลย เนี่ย เนี่ยเป็นเสื้อผ้าหนูเลยนะ
โอ้
โอเค รู้เรื่องนะ
เดี๋ยวจะเคลียร์พรุ่งนี้
ได้ค่ะ ขอบคุณป้า อะไร ไปซื้ออะไรกินนะ ไปซื้ออะไรกิน
เย็นได้ทอดปลา เมื่อวานน่ะหลานมา
ค่ะ
พาไปหาหมอเป็นกระเพาะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นนี่ด้วย เอ๊ะ ชาไอ้ตรงนี้ที่ไปฉีดยามา
อ๋อ
ก็เลยไปหาหมอ ก็รอนาน โอ้โห ฝนก็ตกอีก
หนูก็ว่าป้าทำไมไม่มา งั้นเดี๋ยววันนี้ ถ้าป้าจะไปกินยำไปที่ตลาดเนอะ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวหนูทำให้ เดี๋ยวหนูเอาให้ กินข้าวยังอะป้า
แล้วรีบเอาอันนี้มาให้
โอ้ย ขอบคุณมากเลยป้า ขนมถังแตก
ใช่ ขนมโบราณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะป้าขา เจ๊สวยขึ้นเหมือนเดิม เฮ้อ อย่างสู พี่เบียร์น่ารัก ให้เกียรติแม่บ้าน เขาก็เป็นเหมือนแม่เรา เป็นเหมือนป้าเราอ่ะ คือเราสมมติเลยนะ เอาเรามองตรง ถ้าเราดูในหนัง ดูในอะไรก็แล้วแต่ เราอย่ามองว่าเขาเป็นคนใช้ เราอย่ามองว่าเขาเป็นแม่บ้าน เรามองเขาเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง ดู รู้ไหมเขาเอาอะไรมาให้เบียร์กิน เขาต้มไข่ต้ม เบียร์บอก เบียร์พูด เบียร์อยากกินอะไร ป้าแม่บ้านทำให้กินหมดเลย อยากกินไข่ต้ม อยากกินไข่ต้ม ทำน้ำปลาพริก ป้าก็ทำไข่ต้มน้ำปลาพริกมาให้ แล้วก็ทำขนมถังแตกมาให้ เราอย่ามองเขาว่าเป็นคนใช้ เราอย่ามองเขาว่าเป็นคนใช้ อย่ามองเขาว่าเป็นแม่บ้าน ให้มองเขาว่าเขาเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง เขาอายุมากกว่าเราอะ ต่อให้เขาทำงานอะไร เราก็ต้องให้เกียรติเขา ใช่ไหมคะ เห็นแม่บ้านคิดถึงยายเหล่าใช่ไหมใช่สั่งอะไรได้อย่างนั้น สั่งอะไรได้อย่างนั้นจริงๆ วันนั้นอะไรซื้อราวตากผ้ามา อีเบียต่อไม่เป็นมาอีกทีนึงป้าแม่บ้านเหาะทำให้เรียบร้อยแล้วกูงงมาก ชอบเทคนิคเอาอายไลเนอร์มาเขียนคิ้ว <laughs> ด้วยความที่ว่าเบียร์เป็นแม่ค้าเบียร์ต้องการความติดทนนานติดทั้งวันทั้งคืนนะเข้าใจไหม ติดแบบแม่งไม่หลุดเลยอะ ป้าแม่บ้านน่ารักนะ วันนั้นมาที่ร้านเบียร์เบียร์ก็ให้ยำไป3 กล่อง บอกป้ามีเพื่อนบ้านไหมป้ามีเพื่อนบ้านไหมนั่นแหละ ให้ป้าไปแบ่งเพื่อนบ้าน ป้าเขาอยู่คนเดียว เจเบียร์ก็ให้ยำเขากินฟรีวันนั้นให้พี่เบียร์ให้ไป3 ชุดเลยให้แซลมอนให้กุ้งให้ปูม้าให้ไปอย่างละชุดชุดชุดเขาจะไปให้ใครเรื่องของเขาแล้วก็ให้น้ำหอมเขาไปขวดหนึ่ง บอกแล้วถ้าใครที่ดีเนี่ยพี่เบียร์ก็เป็นพี่เบียร์ทุกคนจะรู้นิสัยพี่เบียร์เป็นแบบนี้ใช่ไหม พี่เบียร์ก็ให้แบ่งปันพี่เบียร์ชอบพี่เบียร์เป็นคนชอบแบ่งปัน แล้วเจ๊ให้อะไรยายเรา ให้เงินแม่เลยพี่เบียร์คอยส่งแม่เงินส่งเงินแม่ให้ตลอดอ่ะ ถ้าพี่ไปเจเบียร์แถมให้หน่อยนะโอเคครับไม่ใช่ปัญหาพี่ ไม่ใช่ปัญหาให้พี่มาหาอย่างเดียวแหละแล้วพี่ไม่มาแล้วเบียร์จะแถมให้พี่ยังไงอะ แถมเจเบียร์ใจดีที่สุดแม่บ้านน่ารักใช่ แม่บ้านน่ารักมาก เจ๊จำผมอี เจ๊ดูเลิกลักนะเลิกลักแบบไหนก่อนลูก เจ๊อะมันเลยจุดเลิกลักไปแล้วลูก เจ๊ถอยออกมาจากจุดนั้นแล้วลูกเอ้ย พี่เบียร์แขวนนวมในทุกๆเรื่องอาจจะบอกให้ พี่เบียร์แขวนนวมหมดแล้วในทุกๆเรื่องอะจะบอกให้ มาชลบุรีช้อปปิ้งมาเปล่าเบียร์ไม่ชอบเดินห้างอยู่แล้วทุกคนก็น่าจะรู้เบียร์ชอบสั่งอะไรแบบบ้าๆบอๆเบียร์เนี่ยกระเป๋าไปละ170 บาทของเบียร์เบียร์บ้าๆบอๆเบียร์ <laughs> ออฟรถติดแน่เลย โอ้ รถติด <laughs> เจ๊แขวนเต้าไหมแขวนเต้าแล้วพอแล้ว พี่เบียร์สูงเท่าไหร่ครับเบียร์สูง164เอ้ย174ค่ะลูกค้า กระเป๋าคืออลังการมากใส่แม่งโคตรพ่อโคตรแม่อยู่ในนี้หมดเลยอะ <laughs> เจ๊เบียร์โทรมาบางทีมันอึดอัดนะ คนด่าเบียร์ก็ด่าไปเนี่ยเอาจริงๆกับเบียร์บางที เบียร์ก็เข้าไปอ่านบ้างอ่านบ้างบางทีอ่านบ้างแต่รู้สึกว่าอ่านเสร็จแล้วก็ออกมากูก็เป็นกูเหมือนเดิมนั่นแหละ เจ๊อีกเฟซหนึ่งเสียเหรอ มันโดนล็อกเฟซแล้วทีเนี้ยพอมันแก้ปลดล็อกได้แล้วปุ๊บมันก็ไลฟ์สดไม่ได้ค่ะก็เลยต้องมาเล่นเล่นในเนี้ย แก้เหงาคุยแก้เหงาไปก่อน เพจไปไหนเพจไปทำงาน คนในต่างประเทศก็ไม่ยอมใส่เสื้อในแต่จริงๆเราต้องมีถ้าเป็นคนไทยไงมันเป็นคนไทยมันเป็นเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ เป็นเมืองแห่งขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรม จะไปไหนต้องใส่เสื้อใน ถ้าไม่ใส่เสื้อในให้ใส่ปิดจุก ชอบเจเล่นเฟซนี้ด้วยคุณครับถ้าจะไปท่าดีแล้วแต่อารมณ์ไปด้วยแล้วแต่อารมณ์เจ้าของด้วยเบียร์จะเล่นตรงไหนบางทีเบียร์ก็ไม่เล่น ขี้เกียจเล่น เบียร์ก็คุยกับลูกค้าหน้าร้านเอา เฟซเดิมน้องเบียร์เป็นแสนแต่ก็ไม่ยิงเลย เบียร์ยิงทำไมเบียร์ไม่ใช่ดาราพี่เบียร์ไม่ใช่ดาราจ้า ใครทุกคนอย่าใช้คำว่ายิงกับเบียร์แล้วก็ไอ้อะไรไอเน็ตไอดงไอดอลอะไรนะเบียร์ไม่ใช่นะเบียร์เป็นกะลี <laughs> ทุกคนค่ะทุกคนทำความเข้าใจใหม่นะฮะ หน้าเจ๊ทำไมแมนแมน น้องหน้าหนูนี่ชะนีมากเลยนะอีดอก ลูกค้าขอถ่ายรูปเยอะไหมก็เยอะมากก็เยอะบ้างถ่ายบ้างแอบถ่ายบ้างนาตาชาบ้างอะไรบ้างแต่เบียร์ไม่ได้ซีเรียส พี่ชากูได้ถ่ายรูป พี่อิจฉาทำไมก่อน ก็เขาขอถ่ายหนูก็เออถ่ายก็ถ่ายไป ถ่ายไปแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วย เจ๊เบียร์ไม่ยิงหรอกจ้าเจ๊เบียร์เป็นตัวของตัวเองขอแค่มาคุยแบบจริงใจสนุกสนานก็พอใช่ค่ะ เจอคนในกลุ่มนกไปซื้อยำไหมคะเคยค่ะและรู้ด้วย แต่ถามว่าเบียร์ซีเรียสไหมเปล่าค่ะในเมื่อถ้าเกิดเขาเป็นคนที่จ่ายเงินเบียร์ตรงนั้นต่อให้กลุ่มอะไรก็แล้วแต่เขาคือลูกค้าเบียร์ถ้าเขาไม่ได้มายืนด่าเบียร์อีช้างเย็ดอีดอกทองอีเหี้ยอีสัตว์กูเกลียดมึงนะอีเบียร์โอเคทุกอย่างคือเหตุการณ์ปกติเขาคือลูกค้า แต่ถ้าอยู่ดีๆมายืนด่าเบียร์อีเหี้ยอีเบียร์กูเกลียดมึงกูอยู่ในกลุ่มกูเกลียดมึงอีเหี้ยอีสัตว์ เดี๋ยวเจอกัน ใครก็ได้ที่มาจ่ายเงินเบียร์น่ะนั่นคือเขาคือลูกค้าหมดเขาคือลูกค้าเบียร์ทุกคน คนในกลุ่มนกใช่ว่าจะเป็นคนที่แบบว่าด่าเบียร์สักทุกคนไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่นะ เดี๋ยวเข้าใจผิด ขออนุญาตถามนะคะน้องเบียร์อายุเท่าไหร่ถึง30หรือยังพี่พูดดีมาก คุณพี่พูดดีมากเลยค่ะคุณพี่ค่ะคุณพี่อยู่ตรงไหนติดต่อกลับหนูก่อน เบียร์อายุ34เท่านั้นแหละค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ 35เป็นพี่เจเบียร์1 ปีอ๋อ หนูตามเจ๊มานานครั้งนี้เอาจะให้มีบ้านเร็วๆนะคะเบียร์ไม่มองถึงตรงนั้นค่ะเบียร์ไม่มองเลยเบียร์ยังไม่มองค่ะเบียร์ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนวันนั้นถ้ามันจะมีเดี๋ยวมันมีเองถ้ามันจะมีมันมีเอง ถ้ามันจะไม่มีเบียร์ก็ไม่ซีเรียส เราถือว่าเราทำวันนี้ดีที่สุดแล้วทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอค่ะอย่าไปฝันเฟื่องอย่าไปฝันยาวอย่าไปวาดฝันได้แต่อย่าฝันเฟื่องฝันได้แต่อย่าเพ้อเจ้อฝันได้แต่อย่าแบบว่าคร่ำครวญเวหา มีความฝันได้ แต่ไม่ใช่กลายแบบว่าอีดอกฝันเพ้อเจ้อฝันอะไรนักหนาพอแต่ก็ความอยากมีพอ กินข้าวมื้อเช้ายังคะมื้อเช้าวะยังค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนไปละ เจ๊ทำไมไม่ชอบใส่เสื้อในชอบใส่เสื้อนอกค่ะ พี่ติดตามเจ๊เบียร์ซาเล้งใครจะดราม่า ยังไม่ซีเรียสเลย มันมีดราม่ามันมีแค่ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีใครมาด่าเบียร์เลย เบียร์ถือซะว่าฉันเดินไปไหนฉันเดินไปแมคโครฉันเดินในเทอร์มินอลฉันเดินตลาดสดฉันเดินตลาดนัดฉันกินข้าวอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว ฉันเดินไปตรงไหนแต่ละที่แต่ละที่ที่ฉันได้ย่างกายเดินเข้าไป ไม่มีใครเดินมาจิกหัวด่าฉันไม่มีใครมาด่าฉันบอกมาจากกลุ่มนี้มาจากตรงนี้ไม่ชอบกูเพราะกูเกลียดมึงถ้าไม่มีตรงนี้เบียร์รู้สึกว่าเบียร์ใช้ชีวิตได้ปกติแค่นั้นเอง รอบนี้ทำแล้วเก็บอย่างเดียวไม่ได้เที่ยวเลยใช่ไหมคะใช่ไม่ได้เที่ยวเลยเพราะเบียร์ไม่อยากเที่ยวด้วยมันเหมือนเราเบื่อแล้วอะเราเบื่อแล้วเราเบื่อสังคมอะไรเราไม่อยากเที่ยวแล้วนะนะแต่ว่าไม่เที่ยวอะไม่อยากมันไม่อยากเที่ยวเองอะ ฉันไม่ได้แก่นะแต่ฉันไม่อยากเที่ยวเฉยๆอะฉันไม่ได้แก่ใครอย่ามาพูดฉันแก่ฉันต่อยเลือดปากกบเลยนะ <laughs> จะกลับไปหายายเหล่าตอนไหน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ค่อยว่ากัน ต้องไม่ได้ สิ่งที่เจไม่เบื่อคือคาราโอเกะใช่ไม่เบื่อเลย ร้องแม่มทั้งวันเลยร้องแม่มทั้งวันไม่เคยเบื่อคาราโอเกะเลยร้องไต่วงไปเลย ไปละ